เพลงเดือดๆใกล้ฉัน
นี่
วันวันนี้วันนี้คนยิงมาจากบ้านมีคนยิงมาจากบ้านเนี่ย
เขาเล่นอาวีโคตรร้อนเลย ผู้สัตว์จะชนะอยู่แล้วได้สามทางแล้วด้วย
เฮ้ย ไม่ไหวอ่ะสองสองสองตัวสองตัวไม่ไม่ไหว
โดนสวนแพ้เดียวแพ้
สองตัว
นะ ใช่
no no <laughs> อ้าว
โอ้มันมีซองมันมีซองเจ็บเจ็บทำไมเยอะมาก
ช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้ไม่มีใครช่วยได้แล้วตอนเนี้ย
เอาเอาไปที่มาเร็วเร็วเร็ว
จังหวะ เฮ้ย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 เอ้ย ใจเย็นนะเพื่อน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 โอ้โหเลื้อนจัดเลยตัวเนี้ย ดูดิดูวันดิเลื้อนจัดเลยตัวเนี้ย
จะทำไหว
เดี๋ยวรอบ
ไหม นี่ ทำไมเขาไม่ขึ้นชั่วโมงกันวะพี่ตามเนี่ย
โอ้โหที แคบยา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 
คือเขาขึ้นไปชั่วโมงอ่ะไม่มีใครมองเห็นแล้ว ดูของครับ
เฮ้ยเหรียญด้านหลังอะ
อะไร
คือที่ขึ้นไปชั่วโมงคือแบบ ไม่มีใครเห็นเลย
พวกเอ็ง
ฮะ
ไปเรียนพิเศษป้าพี่
หนังอะไรพวกเอง
มีใครไปเกษตรแฟร์ยัง
ที่มันตายยัง
หมดตี้เดี๋ยวดาวคู่ดาวคู่ทำยังไงดีวะชีวิต
อืมอดีต กดกด ตายกดตายกดตาย
เออ เออ
โอเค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 กดตาย
ยัง อันนี้ยัง
แค่ชุบธรรมดาเลยพี่ชุบ
แล้วแล้วแล้ว
อ้าวไม่ไม่ไม่ทันแล้วไอไอไอทีไอทีมันบอกให้ไอไอให้กดตายไอทีมันบอกให้กดตาย
อ้าว เอ้ย เอ้ยกำลังจะดีขึ้นไปเลยไอ้ทีโอ้
ไม่เร่งด่วนเร่งด่วนของมัน
เร่งด่วนเดี๋ยวเปลืองเหรียญนะเร่งด่วนแต่เปลืองเหรียญ ปาโดนไหนอะ
อุ้ย
วาเลตวาเลตตรงตรง
บาเลตซะด้วยตรงไหนวะ
ด้านบนด้านบน
ช่วยด้วย
อ๋อโอเค
เขาเจ็บทีเขาเจ็บเขาเจ็บตกช้าเลยช้าเลยช้าเลย
กดช้าแล้ว
เอ้ยปอ
ไม่มียา
เอ้ยบนมา
ทีเราก่อนนะบอ
เอาดาวคู่อีกตัวอีกตัว
อุ้ย ถอยหลังโอ้โหมีโชคด้วย
อ้าว คุณซูกัสคุณไม่ต้องไอ้บอลบังผม อีกตัวสวย เนี่ยเพื่อนไม่มาช่วย
โอ้โหดู ดู
ไฟเข็ม
อีกตัวโอเคด้านบนบัง
คนที่อาชีเจอแล้วดูคนที่เขาเจอด้วย
ไม่
ดูตัว
ตอนนี้ของผมไม่
ไอ้แค่
เป็นอะไรกันวะ ไอ้เปาเปาเอาเปาเอาโทโทโทกันไหมเปาโทกันไหน
Resources here.
ไม่เอาเขาเจอรอบนึงแล้วเขาไม่เล่น
นิ่งไว้ นิ่งไว้
นั่นมันของเขาหายไปไหนยาไม่เหลือเลย
นิ่งไว้ นิ่งไว้
อย่าอยู่ข้างในกล่องหรอ
ทุกคนนิ่งๆเอาไว้ ทุกคนอยู่นิ่งๆเอาไว้นิ่งไว้
อะไรเป็นไร
สคาสามสคาสาม
เอ้าทุก ทีเดียวฮะอะไรนะ
สคาสาม
เอ่อได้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 
ไม่ได้
ที
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ด้วย
ไอ้แก
สวย
เพื่อนกู
สวย
เจ้าฝั่ง
สวยไอ้สวยแล้ว
เพื่อนกูโดนอะไรนะครับ
สวย เดี๋ยว
เพื่อน
วิ่งทีวิ่งวิ่ง
เพื่อนเพื่อนโดนอะไรอ่ะเพื่อน
วิ่งทีวิ่งวิ่งทีทีวิ่งที
ไอ้เพื่อนรั่วเลย
สวัสดีครับ
ทีพี่ยาแบบ
สวยแล้ว ไอ้สวยแล้วแขกสวยแล้ว
ทีวิ่งทีที
หนีหนี
มียาบอกมี
หนี
มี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 ยาอยู่มียาอยู่
ขอบคุณครับเฮ้ยเจ็บกับระเบิดทีต้องรู้ทั้งหมู่บ้านนะเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อรู้แล้วโดนอะไรโดนกับระเบิด
ไม่
เล่นซ่อน
ตั้งอ่ะผู้วิ่งจากไปเมื่อกี้อธิพาเขาทางแสงหน่อยว่าเขาส่งทางแสงหน่อย แล้วคนตั้งผู้วิ่งผู้วิ่งผ่านไปเมื่อกี้แล้วเหยียบกับระเบิดอ่ะเออทีวิ่ง
รู้เขาเล่นเล่นซ่อนแอบ
มาจากไหนอะ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห ปัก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 อ่าอ่าถ้าถ้างั้นถ้าชุบเลยถ้างั้นชุบเลยเอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องแอบมันมันไม่มีมันมี ชุบชุบตัวเอง
ยี่สิบเจ็ดดาวดาวดาว
โอ้
ดาวสามดาวสามดาว
ระวังระวัง
อันนี้ชุบหน่อยมันดาวหมดแล้วเอ้ยนี่นี่
อันนี้
เออนี่นี่ นี่นี่ระดับไหนเป็นไหน
สาม
อ้าวยังไม่ตาย
เอออ้าวตายหมดเยี่ยม
สวย
นะ ที่ติดปืน
โทรศัพท์ปืนว่ะโทษ
อะไร
เอาที่ ไปแล้วเพื่อนอุตส่าห์มาช่วยเพื่อนโดนเพื่อนทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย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 
อุ้ยสองตัว
เดี๋ยวช่วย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 
อ่าที่
โอ้ยเสียง
ไม่ทำไมต้อง
เสียงสะท้อน
เขาแบบตองแข่งขัน
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเอาเอา
เฮ้ยอะไรเนี่ยแม่งเหี้ย
ไม่ได้
แต่จัดการแม่งนี้ไม่อยู่ไหนนะ
มันไม่พูดเลยตรงเขามีคน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งลูกลูก
ซุปซุปซุปแหน่ thank you อ้าว
โอ้
สวัสดีครับพี่เออสวัสดีสวัสดีครับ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 
อย่า
เออสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหมากันเต็มโอ้โห
มีประธานเข้ามาครับเอ้ยสองคนครับ
โลหายโลหาย
เชี่ย
ไม่ได้เชิญมาแน่นอน
แป๊บนึงนะ
ไม่ไม่ไม่เหลือ
เออกูไม่ได้เชิญ
แป๊บนึงนะ
ไม่เหลือ
ตั้งนานไม่มาพออัดคลิปแล้วเข้ามากันเต็มเลย
ไม่เหลือ เอาอันนี้อัดคลิปอะไรอะ
เอาเฮ้ยอาทิตย์ไล่สดอาทิตย์ไล่สด
เอา
เอฟ ซี เอฟซี
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อ่ะเหรอ
เออเออไม่ไม่ไม่เป็นไรอยู่อยู่ต่ออยู่ต่อเลยอยู่ต่อเลย
เอาเอาที่ไลฟ์สดเหรอ
มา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 
นี่
ที่ไลฟ์สดเหรอ
นี่ผมผมเงียบผมเมมละ เอาเนี่ย
นี่เมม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 
เมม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 เฮ้ยขอสไนด์ขอสไนด์
เต็มเลยวะ
นี่ขนาดเยอะมันทำได้แค่
กลับกลับกลับ
กลับกลับกลับ
ลิทิลิทิ คือคุณคุณพี่ไลฟ์ไลฟ์สดได้ตามใจเลยนะครับพวกผมไม่กลัวแล้วนะครับขออภัยเป็นอย่างสูง
แค่มาแวะเวียนเฉย
วันนี้ครับ
กลับกลับไอ้เหี้ยกลับได้แล้วสัตว์อย่าพูดมาก
กลับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห
เข้ามาเพิ่มอีกสามคนน่ะ เจ๊แค่ตีน
ลุกแบบเหี้ย
ตกใจ
ดาบมาชน
เออลิขสิทธิ์ เออหลอด
ทีแปลกๆนาทีเหลืองเหลืองเหลืองนาทีเหลืองโอเคได้อยู่
ช่วยด้วย
อะไร
ข้ามยิง
ฮะ ไกลยังวะ
ไม่ไม่เมื่อกี้เขาไปร้านเกมมาแล้วมันไล่ยิงเขา
โอ้
โคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บช้าเลยช้าเลย
โอ้ชาร์จไม่ได้ดิมันมีตัวขวาอีก
ชาร์จไม่ได้คือโคตรเจ็บแรง
มันยิงแรงกว่า
งอคง
พี่เขาวิ่งเขาวิ่งเร็วแค่นี้
งอคง เฮ้ยงอคงแล้วแดดได้ด้วยว่ะ งอคงแล้วแดดได้ด้วยเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้โห เอเคเกาะหายเลยว่ะ
หลังตู้เหรอ
ใครรอดวะ
เฮ้ย
ไประวังหลังระวังหลัง
ไอ้ผมไม่โอ้โหจะบ้าตาย
คือเด็กแหลงพี่เขาเขาพี่เขา
โดดไม่ขึ้น
ไม่มีความสามารถเล่นเลย
เออ
ตั้งไอ้วอลไม่ติดติดแหละอยู่นู่น อาทิตย์คอยดูไอ้วอลเขา เห็นไหม
คืออะไรอะ
เดี๋ยวดูตรงศพเขา
โอ้โห
อยู่ไกลกันมาก
เฮ้ย ฮะ อย่าทิ้งกันไว้อย่างนี้สิ
ไอ้หรอ
ได้ห้าสิบเขาได้ห้าสิบ
เอ่อเพื่อนเพื่อนเราควรทำอะไรดีเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
สามสามร้อยสามร้อยสามร้อยไม่เนี่ยยิงไปสามร้อย
วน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 เออตาย
อาทิตย์สามร้อย
ง่วงนอนแล้วเล่นไม่ออกเลย
เอ้ย
พูดไม่รู้พูดที